สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับนุ้งนิ้ง เค เจ Channel อีกแล้ว วันนี้นะคะก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่ที่ห้องนะคะ ทำตัวเป็นเหมือนเด็กหอนะคะ ซึ่งจะทำมาม่าเผ็ด ด้วยการใช้หม้อ หุงข้าวอันเล็กๆเก่าๆนะคะ ว่าจะทำได้ไหม จะทำน่ากินไหม จะทำสำเร็จไหม ไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะ นิงก็ เอาแกะ จะใช้หม้อนี้หม้อเดียวทำทุกอย่างเลยนะคะ อย่างแรกคือต้มเส้นก่อนค่ะ ใช้น้ำสะอาดต้มเส้นก่อนนะคะ อันนี้เริ่ม ที่เส้นจะนิ่มแล้วนะคะ ก็ ใช้แบบบ้านๆเลยนะคะ แบบ ชิลกิ้วกาบมากเลยค่ะวันนี้ อ่ะ เส้นได้แล้วนะคะ อ่า เส้นกำลังดีสวยเลย วันนี้แปลงร่างมาเป็นเด็กหอ ไม่มีอุปกรณ์นะคะวันนี้ ก็เลยต้องจัดไป นี่พอเส้นได้แล้วตักขึ้นมาพักใส่ชามไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อ่า เดี๋ยวไปตักก่อน ตักเสร็จแล้ว เหมือนตัดต่อ อย่างรวดเร็วนะคะเพื่อนๆ นี่เส้นสวยเรียงสวยนะคะ อืม ต่อไป เราจะไป ทำอย่างอื่นต่อนะคะเพื่อนๆ โดยการที่เราก็จะเติมน้ำเข้าไป แล้วก็ต้มไข่ เอาไปเลยสามฟองนะคะ กินจุกๆกันไปเลยจ้า ก็เอาหม้อเดิมนะคะ แล้วก็เติมน้ำเพิ่มไป แล้วก็ ต้มไข่ไปเลย ระหว่างรอไข่เดือดไข่ต้มนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ ใส่ซอสเผ็ดนะคะเพื่อนๆ นี่ ก็จะลำบากลำบนนิดนึง ขาตั้งกล้องไม่มี เอาขาหนีบไว้ <laughs> ไม่รู้ว่ายูทูบเบอร์คนไหนเคยทำบ้าง ไม่มีขาตั้งกล้อง เอาขาหนีบไว้ แต่มือก็บีบซอง โอ้ย ลำบากลำบนนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาขาตั้งกล้องแล้วค่ะ อันนี้คือทำกันแบบ อะไรเนี่ยนะ นี่ก็เอาซอส มาม่าที่มากับซองนะคะ เอ้ย ไม่ใช่มาม่าสิ ผงปรุงรสเกาหลีนะคะ มาม่าเกาหลีนะคะเพื่อนๆ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะ คลุกเคล้าไป อ่า เดี๋ยวไม่ถนัดนะคะ กล้องก็วางไม่ถนัดเหมือนกัน เดี๋ยวขอไปคลุกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเสร็จเหมือนไวตัดต่อกันเลยทีเดียว นี่พอคลุกแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ หลายคนน่าจะเคยทำกันแล้วแหละ แต่นี่คือมาทำกินเล่นๆกันนะคะ หาเรื่องมาเม้าท์มอยกับเพื่อนๆ ใครที่เคยทำแล้วทานแล้วติดใจอร่อย คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะว่าทำแล้วอร่อยมากเลย นี่ส่วนไข่ก็แกะเปลือกแล้วนะคะ ตอนแกะไม่ถนัด ตัดต่อมาเลย แกะเสร็จวับฟุบ อ่า แล้วเราก็เอาช้อนหั่นนี่เลยค่ะ ไม่มีความสวยงามใดๆทั้งสิ้น คือจะกินแล้วนะคะ อ่า เราไม่ได้ทายอินนะคะเพื่อนๆ ซองเรามาวางฝาหม้อเฉยๆนะคะ แต่เราใช้อีกแบรนด์หนึ่งนะคะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็เอา อ่า ผักอบแห้งที่อยู่ในซองนะคะ มาโรยตรงกลาง มีความพยายามเรียงจานนิดนึง เพื่อความสวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ น่ากินไหมคะทุกคน ใครมาเห็นดึกๆอย่าโกรธนิ้งนะ ไปต้มมาม่าเลยค่ะเพื่อนๆ ไปเปิด ตู้เย็นตั้งหม้อหุงข้าวเหมือนหนิงเลยนะคะ ต้มกินไปเลยค่ะเพื่อนๆ อย่าได้อิดออด เรื่องกระเพาะ อิดออดไม่ได้ค่ะ ต้องทำเลยนะคะ นี่ไข่นะคะ แหมสวยงามตามท้องเรื่องนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง และ ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ ติดตามกันยาวๆเป็นเพื่อนกันไปนานๆเลย แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าว่าหนิงจะเอาอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ตอนนี้ขอเวลาไปกินก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขและอร่อยกับมื้ออาหารทุกมื้อนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย เจอกันเจอกัน บ๊ายบาย กดติดตามด้วย ติ๊ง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 